สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันศุกร์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2568 อยู่กับปุ๊กสุพิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมีเรื่องที่นายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงเพื่อเน้นแก้ 3 ปัญหาเร่งด่วนค่ะมีฝุ่นมีความสัมพันธ์ไทยจีนและปัญหาอาชญากรรมค่ะโดยเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเจ้าภาพแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงเข้าร่วมค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้บอกว่าการประชุมในครั้งนี้ได้เน้นย้ำส่วนราชการระดับกระทรวงและเทียบเท่าและสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการดำเนินการเร่งด่วน3เรื่องค่ะประกอบด้วยการแก้ปัญหาฝุ่นควันนะคะโดยขอความร่วมมือทุกภาคส่วนดำเนินการผลักดันให้เห็นผลเป็นรูปธรรมค่ะและเรื่องต่อมานะคะก็คือการกระชับความร่วมมือในโอกาส 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนโดยขอให้ทุกกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันมุ่งไปสู่การสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันเพื่อความมั่นคงมั่นคงและยั่งยืนยิ่งขึ้นค่ะและข้อสุดท้ายนะคะก็คือการดูแลเรื่องของความมั่นคงโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ถือว่าเป็นหลักในการร่วมดำเนินการในการป้องกันปราบปรามปัญหายาเสพติดอาชญากรรมออนไลน์และการแก้ไขปัญหาคนต่างด้าวและกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะทั้งนี้นะคะตามนโยบายรัฐบาล10นโยบายเนี่ยมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่จำนวน3เรื่องค่ะก็ประกอบไปด้วยการเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยวการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจรและนโยบายการแก้ปัญหาอาชญากรรมอาชญากรรมออนไลน์และมิจฉาชีพแล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติค่ะซึ่งตามนโยบายนี้นะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการเร่งรัดการดำเนินการประกอบไปด้วยการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดแล้วก็ครบวงจรโดยเน้นการสืบสวนหาข่าวประเทศเพื่อนบ้านการตรวจสอบแล้วก็ลาดตระเวนชายแดนทั้งตั้งจุดตรวจจุดสกัดตั้งแต่บริเวณชายแดนจุดพักคอยและเส้นทางหลักเส้นทางรองพื้นที่ชั้นในการสืบสวนปราบปรามจับกุมทำลายเครือข่ายและการป้องกันสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนค่ะโดยมีการเปิดปฏิบัติการสยบภัยรีนะคะมีการบูรณาการกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและประเทศเพื่อนบ้านในการทลายเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดข้ามชาติผู้ค้ารายย่อยสกัดกั้นเส้นทางการลักลอบขนยาเสพติดปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายทั่วประเทศและยึดทรัพย์ผู้ค้ารายสำคัญค่ะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของการแก้ปัญหาอาชญากรรมแล้วก็พวกมิจฉาชีพออนไลน์แล้วก็อาชญากรรมข้ามชาตินะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการเปิดมาตรการระเบิดสะพานโจรเพื่อตัดช่องทางการติดต่อหลอกลวงประชาชนผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆรวมทั้งกรณีปัญหาคนต่างชาตินะคะที่ถูกหลอกลวงโดยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปยังพื้นที่ชายแดนค่ะซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ได้มีการกำหนด7มาตรการเข้มข้นตั้งแต่กระบวนการก่อนเดินทางเข้าประเทศขณะอยู่ในประเทศการสกัดกั้นแนวชายแดนแล้วก็การประสานช่วยเหลือการจากประเทศที่3โดยให้หน่วยงานต่างๆดำเนินการในแต่ละขั้นตอนอย่างชัดเจนต้องเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมภายใน7วันพร้อมคาดโทษนะคะตำรวจทุกหน่วยที่ปล่อยปละละเลยหรือว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวจะต้องถูกดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะซึ่งก็จะมีการร่วมไม้ร่วมมือนะคะทั้งหน่วยงานความมั่นคงเองกองกำลังทหารฝ่ายปกครองแล้วก็ภาคส่วนต่างๆร่วมกันปฏิบัติงานเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างยั่งยืนเกิดความผาสุกให้แก่ประชาชนแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศชาติด้วยค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา 5:50 น.วันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ